ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ภาพวาดนะคะ ซึ่งเป็นภาพวาดที่ทำมาจากทรายใช้ทรายนะคะ ย้อมสีเป็นสีๆตามหลอดที่เราเห็นก็คือจะเป็นทรายทั้งหมด แล้วเขาก็จะใช้สีนะคะ ย้อมลงไป แล้วก็ทำมาเป็นภาพวาด ซึ่งภาพวาดเนี่ยก็คือแบบมันจะเกี่ยวกับในเมืองจางเจียเจี้ย เช่นภูเขาแม่น้ำ หลังจากที่เรานะคะเดินชมเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บภาพความประทับใจความสวยงามนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะพาทุกคนนั่งกระเช้าไปอย่างเทียนเหมินซานหรือว่าประตูสวรรค์ค่ะ ก็คือถือว่าแบบใครมาจางเจียเจี้ยคือทุกคนก็ต้องมาที่นี่นะคะ
ถ้ามันขล่มมันสิจะแตก อันนี้ขนาดตื้นๆนะโอ้ถ้าเป็น แต่ว่าเนี่ย
รถไฟเหาะเลยน่ากลัว น้องไม้วะเนี่ย
ดิมเบอร์เขาเท่าไหร่แล้วแหละ ไม่ได้กินผมหรอก
อันนี้ไม่ขึ้นภูเขาเลยนะ
อ๋อเขาต้องขึ้นภูเขาอีกเหรอ
อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นภูเขาด้วย
นี่สั่นไปทั้งตัวเนี่ย
ยังยังมันต้องไปไปลอยอยู่ที่ภูเขา
เรือก็ดิ้นได้เดี๋ยวมันลงน้ำอันนี้มันไม่ใช่ นี่ขนลุกไปหมดแล้วตอนนี้อยากเลิกนั่งแล้วเนี่ย
อันนี้ลงไปไม่มีอะไร support
อย่ามองข้างล่าง
มองไปข้างหน้ามองไปข้างหน้า
ห้ามขยับตัวนะ
กลัวขนาดนั้นก็พูดกับกลัว ไม่จะมาถึงขนาดนั้นเลย
ไม่น่ากลัว
ได้กี่มา
เฮ้ยอย่าขยับ เฮ้ยมันขยับมันขยับไปเห็นป่ะ
ใช่มันโยกนะ
โยก
เขาจะขึ้นไปถึงไหนแล้วล่ะ
บนเขา
พูดเลยไง
นั่งนั่งสี่สิบห้านาทีอ่ะ
เนี่ยเขาจะขึ้นไปนี่เลยกะ
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
สามสิบนาที
นี่มันผ่านมาแค่กี่นาทีเอง
สามนาที
ไม่น้องไม้บอกน้องไม้ไม่กลัวเลยแต่มือแข็งอ่ะ
เออ ไม่กล้าขยับตัวเลย
จะเปิดที่ระบายอากาศให้
จะหยิบโทรศัพท์
บ้าเปิดไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็นุ่มละจะยีเป็นอย่างไรได้ถอดเสื้อ วันน้ำเปียก
เฮ้ยไอ้มันตัวสั่นเฮ้ยมันตัวสั่น
ถือคนน้ำ
ตัวสั่น
ได้อยู่
ตัวลงมองข้างล่างดิ
โอ้
อย่ามองสิถ้ากลัวก็ห้ามมอง
เวลาลงคลิปอย่าปิดเสียงนะ
อ๋อเออ
ใช่
ต้องใส่เพลงด้วย
เราไม่ร้องเสียงแบบนี้เลย
มาถ่ายด้วยกัน
อยู่ตรงปูนแหละมันจริงหรือจริงเนี่ย
ใช่ไง
อันนู้นก็ใช่เหรอ
เออพี่หันก็เซตขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะ
เขาบอกว่าให้เราชมหมู่บ้าน
นี่ไงหมู่บ้านท้องถิ่นน่ะ
มีมีลำธารด้วยข้างล่าง
โอ้ไม่กล้า
ไหน
ก็คือจะเตียวเดิมเพราะว่าเพราะว่าเตียวพูดวันที่หอเด็กอ่ะเขาปาเขาไปอวตารมานะ แล้วของพี่อ้อดันเป็นผู้นอนอ่ะ เดี๋ยวขึ้นเครื่องอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วเฮ้ยอันนี้ขึ้นแล้ว
ถ้ามันบีบนะห้องนึง
สวยมากเอาพี่ออนไปถ่ายรูปเลยอ่ะ
ตายทำ
มันนี่ไงหัน
ใช้สดๆเต็มเลย
แล้วอร่อยนะ
มันทำมาบ้างได้
สวยได้ตรงนี้สวยมาก อืมไม่เคยกล้องถ่ายสวยไหม
เฮ้ยมันสวย ไวขึ้น
ลมลมแรงไง
อ๋อ
ไม่ต้องแต่ง
นี่เราขึ้นทั้งทั้งไปและกลับเลยเหรอ
ใช่
แต่ขากลับเป็นอันใหญ่ที่นั่งได้ยี่สิบ
น่ากลัวเอง
ลงแถมฝั่งนึงหรือเปล่า
วิตรงนี้สูงมากเฮ้ย
โอ้
เสียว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 
จะมา
โอ้
ออกบนปุ้น
คือว่าข้างล่างเหมือนเป็นแคมป์อ่ะเห็นป่ะ
ใช่ใช่ฝั่งนู้นเหมือนโรงแรม
น่าจะเป็นที่พักอะเนาะ
เอาอะไร
เขาเขา
โอ้ยเนี่ยดูดูพี่เต้ยดูรอยน้ำน้ำมัน
นี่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 กินไปจริงนี่พอดี
ลงมา โอ้ใต้เลยแค่นี้ใต้แล้วนะ
ใช่
โอ้ยตัวนี้มันตื้นหินมันอยู่บนนี่
นะ
นี่
ไม่สูงแต่อันเนี้ย
สนรถสนรถสนลูกมันสวยมากเลย
แต่เนี้ยเชี่ยโคตรสูงเลย
มีแต่สวนอย่างเดียวเริ่มสูงแล้ว
โอ้ยแม่งวิวด้วยอ่ะ ตัวบอกไปตรงข้าง
โอ้ยมีแต่สนอย่างเดียวเลยสูงมากเลย
มือมาเลย
ต่อไปแล้ว
โอ้สูงขึ้นอีก
อันนี้คือตัวหัว
ก็ลอยขึ้น
มันทอนชีวิต
ภูเขามันใหญ่มากเลยเนี่ย น้องไม้กลัวเหรอลุงก็กลัว
เดี่ยว
มิกกี้เมาส์
มาแล้วมึงจะไปขึ้นนั้นได้ป่ะนะ
ไม่ได้กลัวความสูงแต่ถ้าอันไหนที่มันอันดูอันตรายอ่ะ
มันบ่าวอะ
ใช่ใช่มันดูอันตรายเนาะ
ตึกสูงไม่กลัว
เราลองมองมาข้างล่างเพื่อความตื่นเต้นแหละ
มันกลับมาได้น่ากว่านะแต่เวลาอยู่
มันโห
แต่อะไรที่มันอันตราย
ใช่มันดูอันตรายแล้วเดี๋ยวเนาะ
เออ
โอ้โหตายตายกับข้างหลังตายกับข้างหลัง
นี่
โอ้โห
นิดเดียวพอพอพอแค่แป๊บ
โคตรใหญ่เลยเมืองมันน่ะ
แล้วถ้าลูกต้นมา
ต้นมาตายอ่ะได้เป็นลมนะ
เป็นคนเดียวที่ไม่ยอมขึ้นเลยนะ
น้ำมาอย่างนี้เนาะ
โอ้ยตัว
ถึงแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงอันนี้คือพัดบี
เฮ้ยต้องรีบวิ่งลงแล้วเอ้า
อันนั้นคือภูเขาสวรรค์ไอ้ประตูสวรรค์ไหม
ใช่ถ้าพัดบีเขาจะเอา
ต้องรีบลงเหรอ
รีบลงรีบลงนะ
ของไปต่อหรือเปล่า
เหมือน
ไม่ไม่ไม่พักเฉย
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อไปต่ออย่ามาจบ
ข้างหน้าเป็นไงบ้างคะ
แต่ว่าลูกเนี่ยแต่ว่าห้องตัวนี่แหละกูเอ้ย
ๆพักเหนื่อยพัก
ออกตัวออกตัว
พักหายใจแป๊บนึง พักอันนี้พักอะไรอย่างวะพักไปไทยแลนด์
เออมันจะถึงเร็วได้ไงมันต้องสี่สิบนาทีไง
เออ
เฮ้ยมันจะต้อง
ได้รอบเดียวเลย
มันจะต้องส่งเข้าไปแน่เลยเนี่ย
ส่งดิ
เออส่ง
ใช่มันต้องส่งตั๋วไง
ถ่ายคลิปเล่น
โอ้ย
ไปแล้ว นี่มันรถไฟเหาะนี่มา
มาเธอดิบุกจะมา
มีตัวมันลงเขาดิ
โอ้โหเขาลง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 
ไอ้ไก่ซูม
โอ้โห
ซูมซูมอ๋อนั่นกระเช้า
อันนี้คือถนนที่ลุง
โอ้ยนั่นกระเช้าใหญ่
อันนี้กระเช้าที่เราจะ
อ๋อ
โน่นอันนี้ประตูสวรรค์อยู่ตรงนี้
นี่แหละอันนี้แหละเก้าสิบเก้าโค้งอ่ะ
สบายไปเกินเลย
ไม่ นู่นน่ะ
นี่เก้าสิบเก้าโค้ง
แล้วทำไมต้องลงไปข้างล่างก่อนขึ้นวะไม่เข้าใจ
เสาไฟฟ้าไง
ไม่ใช่
คนทำ
เฮ้ยเฮ้ย
เปล่าแต่ละอ๋อที่ลงข้างล่างเต้นเวลาตกมันไม่สูง
ไม่ใช่ตั้งเสา
ตั้งเสา
เสาไฟฟ้า
เรื่องเสามัน
โอ้
ก็ส่งไม่ได้
กระเช้าอันใหม่
โอ้กระเช้าอันใหม่มันแบบเบย
มันมีเสามันมันมีเสาเลยนะกระเช้าอันใหม่เป็นสลิงยาว
ใช่มันห้องแอร์นี่แหละดีนะ
อ๋อเหรอ
มันชายชายมันหลายคนไง
เป็นแอร์
ข้างล่างเป็นเก้าอ่าเก้าสิบเก้าโค้ง
มันคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าโค้ง
เอ๊ะน้ำตก
น้อยน้ำตกมาก
ไอเห็นโค้งไหม
อ่าเห็น
อุ้ยวันนี้เราโชคดีนะเนี่ย
อย่างสามอย่างเยี่ยวอ่ะ
ใช่
ไข่เยี่ยวแตก
ไข่เยี่ยวแตก
เฮ้ย
ไปไปดิ
เซลเซลเซล ตายตายตาย
ดูล่าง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 
อุ้ยสวยสวย
เก้าเก้าเก้าโค้ง
เราหาบ้างเลยเหรอ
ไปไปอันนี้
โอ้เหมือนอวตารนะพี่
เออเหมือนอยู่ในโลกอวตารเลย สวยมาก
แล้วกูจะใส่แว่นกันแดดทำไมเนี่ย กูมองไม่เห็นอะไรเลยก็ว่าอย่าง
ขอถ่ายรูปหน่อย
เขาบอกว่าสวยสวยกูก็ว่ามันมืดปะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้
ห้ามลุกเด้อสวยนั่งดี
ดูดิ
อย่ายืน
มันกำลังต้องการแห้งส่ง
ห้ามยืนนะ
อย่ายืน
สูงมากเลยนะเนี่ย
ห้ามยืนก็เขียนอยู่อ่ะ
ใช่เหรอ
นี่ไงห้ามเปิดประตูห้ามปีนขึ้นมานี่ห้ามนี่ห้ามยืนห้ามพิงนี่ไง
โอ้โหดูไปข้างล่างความตื่นเต้นดิ
ไม่
อ๋อแต่ก็อันนี้อยู่นะเสียวอยู่นะ
เรื่องของความตื่นเต้นเถอะ
ถึงช้าสวรรค์นี่กระจอกเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่กระเช้าใหญ่อะลงช้ามากเลยนะมันไม่ได้ลงไวจัง
โอ้โหสวยมาก
เปิดประสบการณ์ไงเห็นไหมมือสั่นเลยเห็นไหม
ตายมือสั่นน่ะ
มันก็น่ากลัวอยู่นี่สุดต้องหาอย่างกอย
มือสั่นไม่เป็นไรขาผมขาผมหนีบมันจะแบบ
ผมต้องมาเหงื่อเต็มตัวเลยอ่ะ
ลูกขนาดนี้
ดูดิต้องมาเหงื่อเต็มแบบทำไมมันร่วงขนาดนี้ไม่ต้องมาตื่นเต้นไงเก่งนะ
เก่งอยู่แล้วนะ
เก่งนะ
นี่เดี๋ยวถ่าย
ทำไมเขามีให้โหนโหนลอยตัวลงไปด้วยนะ
โอ้โหดูข้างหน้าเต้นโอ้โห
ใหญ่มากอ่ะ
ตัวเกี่ยวแตกเลย
นี่ไง
ใส่แว่น
ถึงตรงนี้แล้วถึงตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้
ไปไปเข้าใจไป
มันสูงมากจนหูอื้อเลยอ่ะ
หูอื้อจริง
ผมอื้ออยู่แล้วเนี่ย
ต้องกินน้ำกันนะ
นั่งนิ่ง
มันมองเห็นไม่ชัด ใส่แว่นนะ
หันหน้าไปทางโปรเจกต์ตัวเต็ม
ได้ไงประตูสวรรค์
เออใช่
ไหนวะอ๋อนู่น
เย็น
มึงต้องมาเดินขึ้นมาก็ได้เนี่ยนั่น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 ทางเดินขึ้นมา
มันมันรีบเย็นเธอเหงื่องอกนะ
เฮ้ยคนที่เดินขึ้นมาได้ไงวะน่ะ
อ๋อมันมีทางเดินด้วยนะ
โอ้ยเขาเดินมาเถอะ
เดินนี่น่ากลัวก่อนนะ เดินกี่วันนะ
ก็ที่เราต้องเดินลงไปมั้ง
นู่นเราเดินขึ้นบน
เราเดินลงไป
ไอ้พี่อ้อถ่ายถนน
ไม่เราเดินกันเดินเดินเดิน
ดูถนนนี่นี่คือถนนอันนี้ถ้าใครขับรถขึ้นต้องขับขึ้นทางนี้
โอ้โหบอกอะไรอ่ะเบลอเลย
มาถึงเตี้ย เท่พอแล้วมั่ง
จอดด้วย
โอ้โหนี่ยัง
เฮ้ยแกว่งด้วยแกว่งด้วย
ขอลงตรงเนี้ย
โอ้ย
มันสูงไง
นี่โดดลงซูจี้ลงไปได้เลยนะ
เอ๊ะแล้วเขาเอาของขึ้นมาทำอยู่เลยวะ
กันเหนียกระเช้า
เนาะมันขึ้นมาอย่างไรวะ
อันนี้จะเป็นทาง
ใช้คนเดินแบกขึ้นมาแน่เลย
อินอินโฟเขากำลังอันนี้อยู่อินโฟ ทำไม
ไม่ใช่
อินโฟอินโฟ
เอาเลย
อันนี้คือ
แล้ว
พูดได้ทำสบาย
อันนี้คือฉากที่มันมาบินนะหรือเปล่า
เนี่ยมันทำเสาได้ไงวะเสามันทำได้ไงวะ
ทำไมไม่ให้
โคตรเก่งเลยอ่ะอย่ายืนนะ
ถ้าสูงยืนถ้าสูงมองไปข้างล่างนี่มันแบบตกลงไป
ไม่ของหนูยืนได้แต่ของหนูยืนพิง
ไม่ต้อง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 
ไม่มีใครเขายืนกันเลยนะ
นี่ไงเขาไม่ให้ยืนพิงเฉย
ไม่เราก็อยาก
นั่งไทยก็ได้งานมันกันแหละ
เออ
โยกมันโยก
เฮ้ยหูอื้อ
ก้อยเป็นไรเหงื่อเต็มเลย
ก็ออกตั้งแต่แรกแล้ว
ก้อยบอกไม่ไม่กลัว
โอ้ มันเป็นทุกคนตอนนี้
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อถนนการไต่ลงมา
เฮ้ย มีการไต่ลงมาด้วยอ่ะ
อุ้ยเริ่มเย็นแล้วอ่ะ
โอ้โหดูดิโคตรไกลเลยสุดลูกหูลูกตา นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตไม่เคยได้เห็นเลยนะเพราะว่ามันมันมายากเพราะว่า
ก็คงไม่มีใครยอมขึ้นอีกนะคะดูทรงแล้วก็คงไม่ต้องมาแหละ
มันสวยมาก
พี่แดดมาหาหนอละ
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อ่ะ อยู่นิ่ง
ช้อปปิ้งแล้วป่านนี้ไหม
แม่ยายถ้าแม่ยายจะบอกว่าไปแม่เข้าไป
ๆเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้
เออแล้วแม่ยายมา
จ่ายตังค์ให้มาเองใช่ไหม
ลุงหน้าแล้วก็ต้นโอ้ดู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 
เอาต้นดีกว่า
ไม่เหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยอ่ะ
ตื่นเต้นกับเสียงพี่เต้ยมาก
จริงเหรอ
เดี๋ยวสูขึ้นเดี๋ยวสูดูนะถ้าข้างหน้ามันต้องมีอย่างสักอย่าง
มันต้องมีลงไปแน่เลย
ใช่ข้างหน้าลงใหญ่แล้วเนี่ย
ทุกครั้งที่เราขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วมันจะมีอย่างสักอย่าง
น่าจะลง
นี่ก้อนหิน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 
น่าจะลงต่อลงค่ะ
เนี่ยน้ำมันซ้อมาเป็นหมื่นปีล้านปี
เปล่าครับ
เฮ้ยถึงแล้ว
อ่าโอเค
ตายตาย เอาแต่แต่เด้อ
เย็นอ่ะ
เตรียมอยู่กระเป๋าแล้ว
天门山的高处，捧天空的云来，美丽如诗如画，心情飞扬似风筝。一路欢笑，一路歌唱，在这壮丽山水间，自由如风。
ตอนนี้เราเราต้องทำความคุ้นเคย เราต้องทำความคุ้นเคยตั้งแต่ตอนนี้ ไม่มาเดินให้กูถ่ายคลิปสักคนดิ
ลุกไม่ได้ไปไม่ได้
ตกไหม
โอ้โห โอ้ยแข้งขาอ่อนแรง ต้องมี อาเต้ขาสั้นโอ้โหขาสั้นเห็นเห็นเลยอะ ไป
เดินขอบเดินขอบ
ไปเดินขอบ
อย่าถ่ายเลย
เฮ้ยขาสั่นเต็มเลย
ใช่ดิ โอ้แค่นี้เอง
ต้องมีผู้ฝึกจิตที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะเดินได้
ใช่
เพราะไม่มองอะไรเลย <laughs> มองแต่กล้องอย่างเดียว
พี่แหละกลัวกลัว
โอ้โห น่ากลัวมากเลย
น่ากลัวเนี่ย น่ากลัวกัน
อย่ายืนนานดิ เขาต้องลงชาติแน่เลย
เวอร์มากนะครับเต้นเวอร์มากเลย ว้าย
เหมือนกัน
ขาสั่นหมดแล้วเนี่ย
วิญญาณออกจากร่างไปละ
เดินเดินเดินแล้วก็มองด้วย
มองผมมอง
ดูดิมันสูงขนาดนี้อ่ะ
ขนาดหนาวแล้วเนี่ยเหงื่อแตกเลยเนี่ย
ไม่กล้าชะโงกอ่ะไม่กล้าชะโงกหัวลงไปเอากล้องไปแทนแล้วกัน
มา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  ไม่ยอมเดินกระจก ไม่กล้าเดินเลย
เดี๋ยวเราเป็นลมลงขั้นไหน
ครับถูกต้องเลย สวยมาก
แต่ขอครั้งเดียวนะมาครั้งที่สองนี่บ้าละ
เป็นไงบ้าง
เดินก่อนที่กระจกอ่ะ
กูเดินแบบไม่มองอะไรอ่ะ
มองแล้วสูง
กูเดินแบบไม่มองอะไร
ที่โดดไปที่จำแน่เลยอ่ะ
อ๋อ
ที่โดดไปที่จำป้องเหรอ
อ่าตรงนี้คือที่โดดบันจี้จัมป์นะเขาก็จะโดดกระโดดลงไป
หา
คือไม่กล้ามองลงไปนะครับ มือสั่นปะ ฝั่งนู้นห้าสิบหยวน
ปิดแล้ว
ไปเราจะไปเรากำลังจะไปสะพานลอยฟ้า ตัวดมอย่าดมเหรอ
ดมนี่กว่า
ใครจะเอาของว่างมั่ง
ของว่าง พี่จ่ายให้ของว่าง
แก้เครียด
แก้เครียด
มาแล้วสะพานลอยฟ้า จะเป็นยังไงอ่ะตั้งกล้องสูงไว้ก่อน
โอ้ยไม่เลยอ่ะขอถ่ายรูป
โอ้มันสวยจริง
一步一步爬上山顶，眼前的
เขาทำสะพานมาได้แล้วเก่งเนาะ ไอ้กระจกเนี่ยมองไปเนี่ยโอ้โหหยองอ่ะ ขาสั่นหมดอ่ะแต่ก็เดินมาหมดนะไม่ได้ไม่ได้
天门山的
เดินมาหมดเลยทุกอย่าง ไม่มีหลบ
เดี๋ยวผมจะถ่ายประตูสวรรค์จากข้างบนนี้ให้ดูครับ ตรงนี้คือร่องประตูสวรรค์นะฮะ อ่า แล้วก็ตรงข้างล่างนี้ก็จะเป็นบันได เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้นที่คนเขาเดินขึ้นไปตรงประตูสวรรค์นะฮะ โอ้ สวยมากเลยนะครับ นี่สูง มาก สวยงาม สวยงาม ข้างบนประตูสวรรค์มีเบอร์เกอร์คิงด้วยนะครับ แล้วก็มีขนม มีไอติมขายเยอะแยะนะครับ ก่อนที่เราจะลงบันไดเลื่อน
一刻，心灵仿佛飞向天际。天门山之心，心灵的心灵，带着美好的回忆，印住心底。天门山梦中的仙境，让人魂牵梦绕，心驰神往。
แล้วก็นี่ก็คือเป็นช่องช่องประตูของ ประตูสวรรค์เทียนเหมินซานก็คือถ่ายมาจากข้างบนลงมาเลย ท้องฟ้าคือสวยมาก อันนี้ก็คือเป็นการทดลองเดินนะ เดินแบบว่าเอ้ยเนี่ยความรู้สึกกับการเดินเดินขึ้นมาจากบันไดตรงเนี้ยเป็นยังไง นี่เป็นไง แต่จริงๆไม่ได้เดินจริง
般的景色让人惊醒，天门山的美，无法用言语描绘。天门洞开的那一刻，心灵仿佛飞向天际，一步一步爬上山。
ประมาณนี้เป็นบันได ถ้าเกิดเดินก็คือเดินจากข้างล่างตรงนี้เลยขึ้นไปถึงข้างบนเมื่อกี้อย่างที่เห็น นี่พวกเราก็ มาถ่ายรูปกัน เพราะว่าพวกเราไม่ได้เดินขึ้น
波涛，俯瞰人间美如画卷展开。天门山的美，无法用言语描绘。天门洞开的
ที่เป็นเส้นๆเล็กๆนั่นคือจะเป็นทาง เป็นทางที่รถวิ่ง ก็คือถ้าเกิดเป็นรถวิ่งขึ้นมาก็จะวิ่งทางนั้น
在这里仿佛进入了仙境，忘却了尘世的烦恼和忧愁。天门洞开，
นี่ที่เป็นกระเช้า กระเช้าที่ขึ้นมาสูงสุดก็คือตรงนี้เลย
带着对美好生活的。
อันนี้เป็นกระเช้าใหญ่ละ ไม่ใช่ไม่ใช่กระเช้าอันเล็ก คือกระเช้านั่งได้หลายคน ตอนนี้กำลังเดินทางลงลงกัน ลงกลับไปข้างล่าง ถามถึงว่าความหวาดเสียว ยังเสียวตื่นเต้นอยู่ไหม เหมือนเดิม แต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเหมือนกับว่ากระเช้ามันใหญ่กว่า ตรงนี้จะเป็นสถานที่โชว์โชว์คืนนี้ก็คือเราจะมาดูโชว์กันที่นี่ เป็นโชว์แบบโชว์สุนัขจิ้งจอก
风浪叠穿入
ซึ่งไกด์ก็แนะนำว่าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ที่อยู่บนหลังคาตัวเนี้ย ไกด์บอกว่าเขาสามารถขยับตัวได้นะอะไรอย่างเงี้ย ขยับตัวได้ นี่จะเป็นสถานที่ก็นั่งดูโชว์กันตรงนี้แหละ
天门洞开的那一刻，心灵仿佛飞向天际。一步一步爬上山顶，眼前的景色让人惊叹不已。云。
โอ้ยคนทั้งนั้นเลยเขาใช้คนเยอะ
ฟองเป็นโฟม
หมดแล้ว
天门洞开的那一刻，心灵仿佛飞向天际。一步一步爬上山顶，眼前的景色让人惊叹不已。